สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็มีความฝันเหมือนเดิมเนาะ ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ไปแบบไวๆมีไม่เยอะแล้วเพราะว่าเกือบหมดแล้ว เริ่มจากฝันแรก ฝันซ้อนฝันว่านั่งรถกับแฟน แล้วรถถอยหลังตกน้ำแต่เรากระเด็นออกมาได้ ในฝันนึกว่าไม่รอด ตื่นในฝันรีบแทงหวยแทง หนึ่งแปดสอง เขาจดให้ หกสองแปดกับสี่สองแปด แล้วบอกว่าไม่ใช่ โมโหซื้อไม่ได้ คนฝันเล่นลาวไทย อันนี้ฝันหลายวันแล้วแหละ ต่อมา คืนวันพระฝันว่ายายยิ้มแย้มมาหา แกมาบอกว่าอยากถูกหวยไหม ให้ซื้อสองสองสี่หรือสี่สี่สองนี่แหละ แต่จำได้แค่ว่าสี่สอง ยายเสียตอนอายุแปดสิบแปด ต่อมาคืนวันพระใหญ่ฝันว่า เห็นเลขอยู่หน้าจอ สองสี่สี่สอง แล้วก็มีตัวเล็กๆ เขียนย้ำๆ แปดสี่หก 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 เต็มไปหมด น่าจะเล่นหลายหวยอยู่ ต่อมาพี่หญิงฝันต่องวด ฝันว่ามีคนมายกบ้านของคนที่เสียให้ แล้วมีคนบอกว่าห้ามไปอยู่บ้านคนที่เสีย แล้วมีผีเดินมาบอกว่าเลขดีนะ เลขเก้าเก้า ต่อมาพี่หญิงฝันวันจันทร์ที่สิบสอง ฝันว่าตัวเองเนี่ยถูกลอตเตอรี่เลขหน้าสามตัว เลขสามห้าสอง จำนวนสิบใบ และยังถูกเลขท้ายสองตัว สี่เจ็ด ได้เงินรวมทั้งหมด สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ในฝันดีใจและได้ไปจ้างวงโปเตโต้มาเล่นคอนเสิร์ต ต่อมาพี่หญิงฝันวันจันทร์ที่สิบสอง ฝันว่าน้องชายบอกว่าหวยออกแล้วสองตัวท้าย แปดห้า เราก็ถามย้ำว่าห้าแปดหรือแปดห้า น้องบอกแปดห้า ในฝันเนี่ยเราถูกลอตเตอรี่สองใบ แต่แอบเสียดายไม่ได้จิ้มใต้ดินไว้ ต่อมาพี่หญิงฝันวันจันทร์ที่สิบสอง ฝันว่า นั่งรถไปไหนไม่รู้ ขึ้นไปมีคนนั่งเต็มคัน ตอนแรกเขาจะไม่ให้ขึ้น แต่มีคนบอกให้ติดสติกเกอร์อันนี้แล้วขึ้นไปได้ ทะเบียนรถเขามีสองคัน ทะเบียนเหมือนกัน แต่ว่าแค่ตัวหน้าไม่เหมือนกันเนาะ เขาไม่แน่ใจว่าคันไหนนะมี สี่เก้าศูนย์แปด อีกคันหนึ่ง สามเก้าศูนย์แปด ต่อมาพี่หญิงฝันวันอังคารที่สิบสาม ฝันว่าได้เหรียญพระมาหนึ่งเหรียญ เป็นเหรียญกลมๆเหมือนทองเก่าๆ บนเหรียญด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่ออาจ ด้านหลังเขียนว่าเลขสามตัวบน เขาบอกว่าเจ็ดศูนย์เก้า เอ่อ เจ็ดศูนย์เก้าหรือเจ็ดศูนย์แปดเนี่ยแหละ ต่อมาพี่หญิงฝันวันอังคารที่สิบสาม ฝันว่าฝาขวดน้ำเนี่ยลอยมา เห็นเลขในฝาสามเก้าเจ็ดตัวสีแดง ต่อมาผู้ชายฝันวันอังคารที่สิบสาม ฝันว่ามีคนเอาปลามาให้ปล่อยสองถุง ถุงละสิบห้าตัว เดินมาสองคน เอามาให้ในบ้าน บ้านเลขที่เจ็ดเจ็ดแปด ต่อมาพี่หญิงฝันวันอังคารที่สิบสาม ฝันว่าดูทีวี เขาประกาศผลหวย ข้างล่างออกหนึ่งสอง ข้างบนออกหนึ่งศูนย์เจ็ด ต่อมาพี่หญิงฝันวันอังคารที่สิบสาม เขาฝันว่าซื้อธูปมาจุดสองอัน อันแรกเนี่ยเขาเห็นเลขสามสามสาม อันที่สองเขาเห็นแปดสามเก้า ต่อมาพี่หญิงฝันวันอังคารที่สิบสาม ฝันว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็รางวัลที่ห้าในลอตเตอรี่ใบเดียวกัน เลขสามตัวหน้าเนี่ยไม่เขาไม่แน่ใจเนาะ ระหว่างเจ็ดเจ็ดสองหรือเจ็ดเจ็ดศูนย์เนี่ย แต่สามตัวท้ายเนี่ยเขาจำได้แม่นคือหนึ่งสองห้า ต่อมาพี่หญิงฝันวันนี้ ฝันว่าพระเขียนเลขใส่กระดาษให้ เลขสามห้าแปดแปด แล้วก็เจ็ดสอง ต่อมาพี่หญิงฝัน ต่องวด วันที่สามกันยา ฝันว่าเราเนี่ยอุ้มลูกเดินตลาด แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มลูกเหมือนกัน แต่เป็นผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้นหันมา หันหน้ามาเห็นลูกเราแล้วบอกว่าจำมั่งจำมั่มจังกี่เดือนแล้วเนี่ย ลูกเขาสิบเอ็ดเดือนสามวัน ก็เลยตอบแกไปว่าสิบเอ็ดเดือนเหมือนกัน สิ้นเดือนก็ครบหนึ่งปี ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สอง ฝันว่าคลอดลูกที่โรงพยาบาลได้ลูกชาย ตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่าเด็กทั่วไปเลย ถามคุณหมอว่าเด็กได้กี่โล หมอบอกว่า สี่โลห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สี่ ฝันเห็นว่าเดินไปกับเด็กผู้หญิง เจอจระเข้อยู่ในน้ำ เราก็บอกให้เด็กผู้หญิงคนนั้นอะวิ่งหนีไป จระเข้ขึ้นจากน้ำไล่เรากับเด็ก จนไปเจอน้าแต่งตัวสวยมาก ก็เดินคุยไปกับน้า แกบอกให้ซื้อหวยหนึ่งสาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สี่ ฝันว่าถูกเลขท้ายสามตัว เก้าเก้าสาม ตัวสีแดง ในมือถือใบลอตเตอรี่เนี่ยเห็นทั้งหกตัวเลย ห้าสองหก เก้าเก้าสาม พอเล่าเล่าไปก็เหมือนว่า ปังเล่าไปแล้วฝันนี้ ปังก็ไม่แน่ใจนะ บางทีกระดาษมันอาจจะเก็บสับสนหรือสลับกันอะมันเหมือนว่าฝันพวกนี้ปังเล่าไปหมดแล้วอะ เพราะว่าปังอ่านทวนหลายครั้ง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่สาม ฝันคืนวันพระเห็นเลขในกระดาษวงกลมสีแดง แต่เลขลอยมาเติมในช่องว่างสีแดงอ่อนๆ ตัวเลขสีขาวลอยมาแล้วหายไปก่อนเลขสี่ ถ้าก่อนเลขสี่ก็คือสาม หลังเลขสองก็คือเลขหนึ่ง แล้วก็มีเลขลอยมาเติมในช่องว่างสีแดงอ่อนๆ แล้วหายไป เขาบอกว่าก่อนเลขสี่ ก่อนเลขสี่ก็สามเนาะ หลังเลขหก หลังเลขหก ปังไม่แน่ใจ เจ็ดเหรอ สามเจ็ด ฝันไม่ค่อยแม่น แต่เขาไม่บอกเป็นเลข เขาบอกแล้วปังก็งงนะ ก่อนเลข ก่อนเลขสี่ก็สาม หลังเลขสองก็หนึ่ง ก่อนเลขสี่ก็สาม หลังเลขหก หลังเลขหกต้องเป็นเจ็ดเนาะ สามเจ็ดเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ที่ห้า น้องสาวฝันเนาะ ฝันเห็นเด็กผู้หญิงขาวจ้ำม่ำสามสี่ขวบ ในฝันรู้ว่าเป็นผีมาจูงมือไปเล่นด้วย และน้องสาวก็ชวนไปอยู่ด้วยกัน ไหม เด็กชี้ไปทางผู้ชาย รอยสักเต็มตัวกำลังท่องบทสวดอะไรไม่รู้ดังมาก พร้อมชี้ไม้มาทางเด็ก แล้วเด็กคนนั้นก็บอกว่าหนูไปไม่ได้ หนูต้องอยู่ที่นี่ และบอกเลขสี่สอง แล้วเด็กก็วิ่งกลับไปนั่งชิงช้า และมองตาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด ฝันว่า ขับรถไปเจอตากับยาย เหมือนแกโดนไล่ที่อยู่ มีเสื้อผ้าเต็มเลย เราเลยแวะไปถามตายายว่า ทำไมนั่งตรงนี้ แกบอกว่า โดนไล่ออกจากห้องเช่า เราเลยถามว่าห้องเช่าราคาเท่าไหร่ แกบอกห้าสิบบาทต่อเดือน ตาบอกอีกว่าติดตรงที่ไม่มีเงินไปหาหมอ เราเลยหยิบเงินขึ้นมาหกสิบบาท และบอกแกว่าเดี๋ยวจะจ่ายค่าเช่าห้องให้ทุกเดือน แล้วยายก็พูดอีกว่าเอาเงินสี่สิบบาทไปซื้อหวย แต่ไม่รู้ว่าเลขอะไรตื่นก่อนนะคะ ก็คลิปนี้มีฝันเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกัน รอบหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ